โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร ในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความคืบหน้าดังนี้ การก่อสร้างงานโยธา ขณะนี้แล้วเสร็จ สิบเจ็ด สัญญา จากทั้งหมด ยี่สิบห้า สัญญา คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดเก้าหกสองเปอร์เซ็นต์ โดยสัญญาที่แล้วเสร็จล่าสุด คือสัญญาที่ สาม พื้นที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี บริเวณกิโลเมตร สี่บวกหนึ่งร้อย ถึงกิโลเมตร เก้า ระยะทางรวม สี่จุดเก้า กิโลเมตร รายละเอียดการก่อสร้างประกอบด้วย การก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร การก่อสร้างสะพานจำนวน เจ็ด แห่ง ความยาวรวม หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลเมตร และก่อสร้างทางบริการเป็นช่วงๆ ส่วนอีก แปด สัญญาที่อยู่ระหว่างก่อสร้างได้แก่ สัญญาที่ หนึ่ง สัญญาที่ สอง สัญญาที่ สี่ สัญญาที่ เก้า สัญญาที่ สิบเอ็ด สัญญาที่ สิบสอง สัญญาที่ สิบหก และสัญญาที่ ยี่สิบสี่ ด้านการก่อสร้างงานระบบที่ประกอบด้วยการก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง ระบบเก็บค่าผ่านทาง ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง งานอาคารศูนย์ควบคุม และอาคารสำนักงานต่างๆ ในพื้นที่ แปด ด่าน ประกอบด้วย ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ความก้าวหน้าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์หก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายธนศักดิ์ วงศ์ธนากิจเจริญ ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างจากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ถึงด่านกาญจนบุรี ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดใช้บริการช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด
วันนี้ทางกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง แขวงทางหลวงนครปฐมแขวงทางหลวงกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ทางบริษัทเอกชน บี เอส อาร์ รวมทั้งที่ปรึกษาควบคุมงานมาลงพื้นที่ดูความพร้อมของมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรี เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในการเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงด่านนครปฐมตะวันตก วิ่งผ่านด่านกาญจนบุรีนะครับก็มีระยะทางทั้งสิ้นสักประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็ทางกรมทางหลวงมีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเปิดเทศกาลช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้เราก็มาดูทั้งเรื่องความพร้อมของทั้งถนนแล้วก็ของสะพานนะครับรวมไปถึงเรื่องของความพร้อมในการให้บริการเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ใช้ทางในช่วงเทศกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟกิ่งไฟไฮแมสนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของกลวยยางนะครับเรื่องของ ป้ายนะครับตอนนี้ทางเราเองก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งทางพื้นที่นะครับก็คือทางแขวงเนี่ยก็ได้มีการติดตั้งเตรียมความพร้อมในการที่จะติดตั้งป้ายบอกกับทางผู้ใช้ทางนะครับป้ายเรื่องของการ ใช้ความเร็วนะครับในช่วงที่พื้นที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับอันนี้ทางเราเองก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกกับทางผู้ใช้ทางนะครับ
สำหรับภาพรวมโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร คาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด